วันนี้มาเจอกันกับเกมเบเกอรี่โบนันซ่านะครับผมเป็นเกมที่มาบ่อยๆ มาบ่อยๆ มาเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้พาทุนมาที่ร้อยแปดสิบไป bet สิบแล้วกันนะ ขอเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ขอเริ่มดูก่อนนะ ไม่เอาละไม่เอาละเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไปดอกเดียว โอ้โหเริ่มไปดอกเดียว เริ่ม เริ่ม bet น้อย ก็ไม่น้อยนะ bet สิบนะเพื่อนๆ เริ่ม อุ้ยโดนัทยังมีรู้ อ้าว แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจอ่ะเอ้ยตึกตึกตึกเอ้า ก็มีวายได้ไหมล่ะ หัวใจแดงไป โอ้โห ใจแดงน่ารัก วายคู่ไปดิ วายคู่ ใจแดงน่ารัก วายคู่ไปดิ คูณสิบหกไปแล้ว คูณยี่สิบไปแล้วบาทคูณอะไรกะคูณยี่สิบหกไปปะโอ้โหเฮียโดนัทยังมีรู้ แล้วเมื่อไรอยู่จะมีจ่ายอ่ะอือสี่พันแปดไปดิ บวกดีกว่า ขอบวกไปสักสองร้อยก่อน ไป สี่ร้อยอย่าพึ่งมา ขอสองร้อยชิมลางไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ สองร้อยชิมลางไปก่อนยังไงอะโอ้โห เข้าไม่เข้ายังไง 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 อือหือ เข้าไม่เข้ายังไง เข้าไม่เข้ายังไง บอกด้วย บอกด้วยจ้ะ บอกด้วยจ้ะ อุ๊ยวาย โดนัทยังมีรูอีกแล้วครับผม เอาวาย เก็บไป เก็บเรียบ เก็บเรียบหกพันแปดเก็บเรียบหกพันแปดเก็บเรียบเรียบเลย โอ้ น่ารักอ่ะ น่ารักจุงกระเบยเลยเลยอ่ะอืมเอาสิวะ บวกไหม อยากบวกเหมือนกันนะ bet สองร้อยอุ้ยแต่ bet สองร้อยก็มาดีอยู่เพื่อน ไปหลายไปก่อน โอ้โหบวกดีกว่า ไปสี่ร้อยครับ ไปสี่ร้อยครับผมอุ้ยขอเครก้อนโตๆอุ้ยได้อยู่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 ดอกนี้ได้อยู่ปั๊บโอ้โหสี่หมื่นสามได้อยู่ โอ้โหอีชอยจะเป็นลม โอ้โห น่ารักอะจะบอกเลยว่าน่ารักอะน่ารักจุงกระเบยเลยเลยอะหืมคิดถูกแล้วนะที่เพิ่ม bet อะเพื่อนๆ เป็นการเพิ่ม bet ที่แบบว่า เพิ่มแบบอลังการด้วยนะสองร้อยแล้วไปสี่ร้อยเลยเพื่อนๆจ๋าโอ้โห แต่เขาก็เข้าถูก bet ด้วยนะ เค้กก้อนโตโตเขาเข้าถูก bet นะจ๊ะ จะว่าไม่ได้นะจ๊ะอ่ะวันนี้ก็พอกันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมเราเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็จบกันไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย